สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องพานุวัฒน์นะครับ มาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคย ในคลิปนี้นะครับ เราจะไปพูดคุยถึงรายชื่อทีมไทยลีกออลสตาร์นะครับ ที่จะอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทย ภายใต้การคุมทีมของอากิระนิชิโนะล่าสุดนะครับ รายชื่อของนักเตะที่จะอุ่นเครื่องกับทัพช้างศึกออกมาเป็นที่เรียบร้อย ผมบอกเลยว่าน่าสนใจอย่างมาก แต่ช่วงแรกนะครับ ช่วยกันกด Subscribe ใน Channel ต้องซุยกันก่อน เป็นกำลังใจให้กับผมต้องพานุวัฒน์นะครับ ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า ก็อย่างที่ทราบว่าฟีฟ่าเดย์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ของทีมชาติไทยนะครับ ทางฝั่งของอากิระนิชิโนะเนี่ยก็เรียกนักเตะมาเก็บตัว และจะมีเกมอุ่นเครื่อง1แมตช์กับทีมไทยลีกออลสตาร์นะครับ โดยไทยลีกออลสตาร์ทีมนี้เนี่ยจะนำทัพมาโดยมาโน่โพกิ้งเฮดโค้ชที่ตอนนี้ยังว่างงานอยู่นะครับ เพราะว่าเพิ่งลาออกจากทูแบงคอกยูไนเต็ดมา แล้วก็นักเตะไทยลีกออลสตาร์เนี่ยจะเป็นนักเตะต่างชาติในศึกฟุตบอลไทยลีก แล้วก็ นักเตะไทยที่โชว์ฟอร์มดีในลีกด้วย ล่าสุดเนี่ยรายชื่อออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ให้ฟังมาโน่โพกิ้งเรียกมา 22 คนนะครับ ผู้รักษาประตูไมเคิลฟาวเกสการ์ดของทูแบงคอก กับกำพลปฐมอาคกุลจากระยอง FC ครับ กองหลังโอ้โห คนนี้กลับมาแล้ว เฉลิมพงษ์เกิดแก้วจากนครราชสีมาครับ อาลิสลิโฟวิชจากสมุทรปราการ ควอนไตฮีจากโปลิศเทโร ปาร์คไตยองจากระยองเลยครับ คาลีเดอมูก้าจากชลบุรี และก็มาตินสตูเบิลจากการท่าเรือครับ โอ้โหชื่อกองหลังนี่ก็น่าสนใจหลายๆคนนะ ส่วนกองกลางนะครับ มีรังสรรค์วิรุณศรีจากชลบุรี ชาววัดวิรชาติจาก BG มิสุรุมารุโอกะจาก BG นะครับ จอห์นบาโจมาด้วยจากสุโขทัย มุตตาฟาอาซัสซอยจากตราด วิลเลียมเอลิเก้จากประจวบ แล้วก็สารสนธิสวัสดิ์จากชลบุรี FC ครับ กองหน้าเนี่ยนำมาโดยดาแกนบอสโควิดครับจากชลบุรี เลอันโดอาซึมซาวจากโคราช อิฟสันเมโลจากสุโขทัยครับ เกรกฮูล่าจากโปลิเทโร บาลอสทาเดลี่จากปาการลิคาโดซานโตจากตราด แล้วก็อาเดลิโกพิทบูจากระยองครับ โอ้โห รายชื่อน่าสนใจพอสมควรนะครับ ซึ่ง ที่มาโน่เรียกมาเนี่ย จะไม่มีจากทีมที่เล่นนัดตกค้างอย่างเชียงราย อย่างเมืองทอง อย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ เพราะว่าโปรแกรมเนี่ยมันคาบเกี่ยว ก็เลยได้เรียกนักเตะที่พร้อม นักเตะต่างชาตินะครับ ในช่วงที่ไทยลีกพักให้กับฟีฟ่าเดย์โอ้โหรายชื่อก็ถือว่าน่าสนใจทั้งนักเตะไทยและก็นักเตะต่างชาตินะครับ โดยมาโน่โพกิ้งเขาบอกว่า คือเขาเนี่ยเข้าใจดีนะครับว่าบางสโมสรเนี่ยต้องการพักผู้เล่นบางคนไว้ เราจึงต้องมีความเป็นมืออาชีพและระมัดระวังอย่างมากในช่วงการเก็บตัวตลอด 3 วัน ซึ่งทางทีมเนี่ย จะให้นักเตะแต่ละคนลงเล่นคนละ 45 นาที และมาโน่บอกว่า การันตีได้เลยว่าจะสร้างความบันเทิงให้กับแฟนบอลด้วยเกมรุกที่น่าตื่นตาตื่นใจ โอ้โห น่าดูจริงๆนะครับ ซึ่งอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ครั้งนี้เนี่ยระหว่างทีมชาติไทยกับไทยลีกออลสตาร์นะครับจะแข่งขันในวันที่ 14 พฤศจิกายนที่ราชมังคลากีฬาสถาน เวลา 4 โมงเย็นนะครับถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 ด้วย แฟนบอลในตอนนี้เนี่ยสามารถเข้าไปซื้อบัตรเข้าชมการแข่งขันได้แล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ ราคาเท่าที่ผมเห็นเนี่ยมี 300 บาท 200 บาท 150 บาท 120 บาท แล้วก็ 100 บาท น่าดูพอสมควรเลย ดูจากรายชื่อนักเตะต่างชาติเนี่ยหลายๆคนก็อยู่เมืองไทยมานานและรักเมืองไทยนะครับ ทั้งจอห์นบาโจโอ้โห มาเนี่ยรับรองลากเลื้อยมันนะครับเลนโดอัสซึมซาวอีกในตำแหน่งกองหน้านะ ยังมีพิทบูหัวที่สายเลี้ยงจากระยอง รวมไปถึงริคาโดซานโตสกองกลางเนี่ยเราจะได้เห็นในส่วนของมารุโอกาสจาก BG แบบนี้อาซัสซอยจากตราดวิลเลียมอินเลเก้เดี๋ยวจะมาดวลกับแบ็กซ้ายแบ็กขวาทีมชาติไทย อันนี้ก็น่าดูนะครับ ซึ่ง ทางฝั่งทีมออลสตาร์ชุดนี้เนี่ย ก็ทางมาโน่โพลกิ้งจะคุมทีมแล้วเชื่อว่า เขาจะมาเปิดเกมรุกใส่ทีมชาติไทยภายใต้การคุมทีมของอากิระนิชิโนะแน่นอนนะครับ โดยทีมชาติไทยเนี่ยก็เพิ่งประกาศรายชื่อไปใช่ไหม 23 คนที่จะอุ่นเครื่องกับไทยลีกออลสตาร์และล่าสุดนะครับนิชิโนะก็ได้เรียกนักเตะเพิ่มมา1คน ก็คือปวีกองหลังจากราชบุรีเข้ามาเสริมทีมนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าน่าสนใจทีมชาติไทยเองมีแข้งหน้าใหม่ถึง 5 รายที่ติดทีมชุดนี้นะครับ ทั้งสิทธิโชคพาโส แล้วก็มีฉัตรมงคลจากชลบุรี FC ครับที่เล่นแบ็กซ้ายนะธนชัยหนูราชจากโคราช แล้วก็มีอีกหลายๆคนที่น่าจับตามอง แต่จะไม่มีนักเตะจากสิงห์เชียงราย เมืองทอง แล้วก็บุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ติดโปรแกรมนะครับ แต่โดยรวมก็ถือว่าเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าทำให้ทีมชาติไทยได้ประโยชน์แล้วก็ ดีกว่าปล่อยให้ฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมันปล่อยผ่านไปนะครับ แล้วผมก็บอกว่าที่ทีมต่างชาติไม่สามารถมาอุ่นเครื่องได้ ก็เพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยยังติดปัญหาเรื่องของการเดินทางเข้ามาที่จะต้องกักตัว 14 วันนะครับ เพราะฉะนั้นมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเอาทีมจากชาติอื่นมาอุ่นเครื่องด้วย เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้แบบนี้แหละ แต่ผมคิดว่ามันจะเข้มข้นกว่านั้นที่เจอนครปฐมอีก และเล่นที่ราชมังคลากีฬาสถานด้วย แฟนบอลคงคิดถึงบรรยากาศเชียร์ทีมชาติไทยที่สนามราชมัง เพราะฉะนั้นไปดูเกมนี้นะครับ คิดภาพครับ จอห์นบาจโจ้เนี่ยลากเลื้อยเจอกับทิตาวีอักษรศรีเจอกับกองหลังทีมชาติไทยหลายๆคนอย่างมานูเอลทอม กองกลางเนี่ยวัดกันเลยนะครับนักเตะต่างชาติกับนักเตะไทยกองหน้าก็วัดกัน <laughs> อันนี้น่าดูจริงๆนะส่วนรายชื่อ 23 คนของทีมชาติไทยเนี่ยผมทำไว้แล้วเมื่อคลิปก่อนหน้านี้ก็ไปติดตามกันได้นะครับอ่ะก็ประมาณนี้วันนั้นเนี่ยผมถ้าไม่ติดอะไรจะไปดูที่ราชมังด้วยถ้าเกิดผมได้ไปก็เจอกันนะครับแฟนบอลอยากเห็นเหมือนกัน ซึ่งผมเชื่อว่ามาโน่โพลกิ้งน่าจะ ทำวิธีและก็แท็กติกการเล่นให้ทีมไทยลีกออลสตาร์ชุดนี้เล่นฟุตบอลแบบสนุกและจะทำให้ทีมชาติไทยมีประโยชน์มากที่สุดได้รับประโยชน์มากที่สุดจากเกมนี้ครับก็เหมือนกับเกมที่ไทยอุ่นเครื่องกับนครปฐมแต่เกมนั้นน่าเสียดายตรงที่ มันติดเรื่องของสภาพสนามที่ฝนตกหนักในช่วงนั้นแต่คราวนี้พอเล่นราชมังสนามที่ทีมชาติไทยใช้เป็นรังเหย้า work แน่นอนครับก็รอดูแล้วกันนะอ่ะถูกใจหรือไม่ถูกใจคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้และอย่าลืมช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในคลิปนี้แล้วก็ใน channel ต้องซุยกันด้วยคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ